ไปหาปลานี่ครับ โอ้โห โอ้
อ๋อ
อ๋อ นี่ ปลากั้งอันนี้นี่ ถือว่าหายากนะเลยปุ๊บอึ้งโอ้ยใส่โชว์เลยเนาะ จองทางเลยค่ะเอ้ย มดแดงเลยมัน ส้มคักแล้วล่ะมันนี้เนาะ
มักนาวครึ่งหน่วย
มะนาวเครื่องหน่วยมดแดงนี่มัน
เกาะ
ทำง่ายๆครับ บาทอืม คักแล้ววันนี้ ทุกคนถือว่าการแจกเครื่องบริจาคให้พ่อแม่ประชาชนในช่วงสวยนี้ถือว่าแล้วแล้วเนาะ ยามมื้อแลงนี่พวกเราว่าจะเดินทางไปนอนป่า หรือว่านอนกลางทุ่งนาข้อยก็บ่ฮู้เนาะแล้วแต่พวกอ้ายๆเพิ่นว่าสิพาไปทางใดนะ เราไปเบิ่งบรรยากาศในการนอน ทุ่งนาหรือว่านอนป่านำกันมื้อนี้ว่าจะมีกิจกรรมหยังแน่เนาะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ทางไปเดี๋ยวก็ต้องได้ทางไปได้ทุกคน โอ้มันเต็มแต่ไม้นะ เถียงนากับมุงหญ้าคาคักเลยนี่ โอ้ตะปูดไม้นี่คันอยู่บอนมันอันนั้นนี่ราคาแพงเติบเลยนี่พี่น้อง เราเข้าก็จะเฮ็ดสองเรามาอยู่เถียงให้เถียงนาเลย ยามเมื่อเข้าก็มาเอามากินพี่น้อง เดี๋ยวบ่ต้องมาขนเมื่อเลยเนาะ เฮ็ดนาอยู่นี่เอาเราเข้ามาอยู่นี่ ครับครับ นี่เลยทีมงานเรากำลังขี่รถซิงตามมานำหลังพี่น้อง เดี๋ยวมาเหมือนกันสองคัน โอ้อันนี้นะ คักอีหลีอันนี้นะ นี่ได้ทุกคนเลย เจ้าปลูกผักหอมอันนี้นี่ กินตลอดปีได้ผักหอมรุ่นนี้นะ ใหญ่ใหญ่เกือบซ้ำกับนิ้วมือเลย คักบรรยากาศเถียงให้เถียงนา หรือว่าเราจะไปนอนพูดแหละจุดที่ค่อยว่า นี่ความสบายของเถียงนี้ก็คือ เถียงอนุอยู่หัน น้ำใสอยู่นี่ น้ำกับบักใสๆเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้หันก็จะบ่ได้มาให้มานาแล้วก็เลยเป็นเถียงนาห้าง ก็จะอยู่กันแบบ เรียนแถวไปตามอันนี้เลยเนาะ ปลูกหลายหลัง ไปสอกหาฟืนไปดังแบบนี้นะ มือแรงมันคือสีหนาวเนี่ยทุกคนเลย นี่ใกล้กับแคมน้ำสบายใส่น้ำ มื้อนี้นี่หายห่วงเรื่องความหนาวพี่น้องเอ้ย พวกเรานี่สต็อกฟืนไว้หลายอยู่ แล้วก็ทีมงานส่วนหนึ่งไปหาปลาไว้แล้ว บ่แน่ใจว่าสิได้บ่ แต่ว่าก็หายห่วงนะทางเรามีข้าวจี้ที่เหลือจากแจกแล้วก็มีนี่ ถ้าบ่ได้ก็สิได้กินอันนี้ละมื้อแลงนี่ นะครับเว้ย นี่ทุกคนจุดที่ทีมงานเราจะนอนในวันนี้ก็คือ กลางทุ่งนา อู้นตามกลางภูเขา ทีมงานเราไปหาปลานี่อุ
ปลาน้อย คันว่าขึ้นเทิงพวกนี้มีแต่ปลาใหญ่ได้
้ยเต็มคลองอันนี้นะ โอ้โห
เนี่ยแม่
โอ้
อ้า
โอ้ อ๋อ ปลายังอุดมสมบูรณ์ดี ปลาซิวปลาสร้อยเนาะ
ปลานี่สิ
ครับอันนี้โอ้ก็เจ้าไปสะหนองวังยาได้หลายหลายทุกคน นี่ ปลากั้งอันนี้นี่
มอมกันเนี่ย
ถือว่าหายากนะเด้ต้องเป็นห้วยน้ำที่มี ถึงเขาสุหลายปลากั้งอันนี้ ปลามอมปลาจาด
เดี๋ยวว่าไปเบิ้งนี่ขึ้นมาบ่เรื่องขึ้นมาบ่ได้ละเอารถซิ่งนี่ใส่ละ
โอ้ปลาอย่างกระซีป่ะนี่ ปลาปีเนาะ
พี่
โอ้หายากเลยปลานี่นะ
แต่มานอนไกลเดียวนะก็นั่งร่มเดียวกลางคืน
งาม คล้ายๆกับ ปลาเคิง
หลายปีแล้วเด้
ปิ้งปลาไม่ไหม้เลยพี่น้อง ก็ได้มาเมื่อยา ปลาจาดปลามอมอีกต่างหาก โอ้ เต็มถ้วยเต็มมันยะเลยพี่น้องเอ้ย จำจะกินเบิร์ดคืนมาดินะ
ได้บ่ห้าโลมื้อนี้หมดได้เนาะรวมหมดเนาะ
มากลาเถอะ
ยังบ่ทันเอ็ดแท้อยู่ได้แท้ก้อนนี้อยู่ได้นะกล้วยปลาซิวเนาะ
เนาะ กันได้สะหลายห่วงใช่เนาะ
วาสนาปลาน้อย
ปลานี่แซ่บเลยพี่น้อง ปลาสดๆขึ้นมาใหม่ๆก้อยปิ้งหลามใส่บังไม้ไผ่ไม้เฮียเนี่ยโอ้ ไม่อยากจะพรรณนา ของดีในป่าเนี่ยนะ นี่แหละทาง ทีมงานไทยบ้านนี่แหละมานี่นำหน้าพาทางนี่มาอยู่หากินตามลำห้วยนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้หันก็หากินง่ายอยู่ได้ คืออันนี้เขาสะสามสี่ห่วงนี่เกือบเต็ม อ่างอันนี้นี่
ปลาใหญ่
สามน้อยนี่
ปลาปันนะปลาใหญ่
ปลาปั้นวะนี่
นะอันนี้ปลากั้งอันนี้
ปลากั้งเนาะ
นะ
คักแล้วนะนี่นะ วางยาแล้วก็กินไปสองสามปิ้งเลยพี่น้อยแซ่บแซ่บปลาใหม่ๆเลย นี่เด้ทางมดแดงอยู่พี่น้อง
ลอย
ไกลๆแคมน้ำฮุบอืมเอาอุ้ยใส่โชว์พี่น้อง
ลอยมากรอบบ่เพื่อให้ทางนี้
สองหางเลยคันนี้โอ้ยคักแล้ว เฮ็ดเอา ฮึบอืม เดี๋ยวนี่เด้อทุกคนเลย หลังจากเขาคั่วตัดหัวเรียบร้อยแล้วก็มาทุบแปะๆให้มันนุ่มมันอันก้างมันอันละเอียดเลย ล้างละเอียดแล้วนี่เราจะไปคลุกใส่อันมดแดงที่เราปะไว้เมื่อกี้นี่
ป้า
ตักแล้วอันนี้นะ อาหารบ้านป้าพี่น้อยก้อยปลาซิว
นี่นี่นี่
ต้มปลาซิววันนี้นะโอ้ ทำสิกินวันนี้นะหลายเมนู มีทั้งปิ้งทั้งอะไรก็มี โซดมานี่มีแต่เซฟทั้งนั้นนะนี่พวกไอ้ไอ้คนนี้ มีฮอตรสดีได้จ้ะพี่นะ
อ้าว
เอาครัวกระเทียมมาพร้อมโอ้ย ตักแล้วนี่นะ มาป้านี่ถือว่า
ครบ
มีครบเครื่อง ป่านย้ายเฮือนครัวมาอยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องมื้อนี้
อืม
หมดแดงเลยบัดนี้ ส้มครับส้มแน่ได้เหมือนนี้นะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กินก้อยปลาสูตรสีมืออ้ายเพิ่น
โอ้ยอย่าเอาน้ำใส่เลยจางเลย
ส้มคักแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มักนาวครึ่งหน่วยมึงบ่
มะนาวเครื่องหน่วยมดแดงอีกบัดนี้
เกาะ
คักแล้ว
หมดจะเนาะ
เอา
อืมจักบวง
บ่ล้อมล้อมเองเลยได้นี่เฮ็ดเลยเอา
โอ้ ลองเองเลยเลย อืม
ทำง่ายๆเอาเฮ็ด้
โอ
บาทอืม คักแล้วบัดนี้ ยอดสุดยอด
เอามือกล่องก็ลองดูเอา
โอ้มือกล้องนี้ยังบ่ว่าง ให้พูด อันนี้ก่อนอันนี้
ซิมมึง
การมาดู
โอ้เอาบวงก่อน
อืมบ่วงอะไรยังคักนะ
บวงใหญ่ก็ได้นะ อ่า อืมอืม
เอาเฮ็ด เอ้ยคักแล้ว
อืม เข้าใจ อืม อยู่ข้างเหมือนว่ากูบอก
ลองเบิ่งก้อยปลาซิวดิพี่น้อง อืม คักอยู่ สิบ่มีรสชาติของความข้าวเลยนะ
สุดยอดสุดยอดเนี่ยแกงปลา ไปนึงเลยค่ะ
แกงปลาซิวปลาสร้อยอันนี้นะ
มีอันสองสามใบเนาะ
มีแต่ปลาคักๆทั้งนั้นมันนี่ จะไปมะขามไหมพอปะ
ใบส้มลม
ใบส้มลมโอ้ คักแล้ว
มือมาส่งป่าเวียงทองก็ยังไปจอด จอดอยู่โกนมันแล้วก็ถ่ายรูป โอ้
โอเคไป
เบิ่งกล้วยปลาได้จักหน่อย เบิ่งปรับไฟแห้งก่อน
อ้าวไปแกงอันนี้นะ โอ้
อ้าวบ่ได้ล่ะ เอาเข้าไป อ้าวบ่ได้แห้งเลยนี่นะ
ในทีมได้
นี่โมนะ
เอา
โอ้คักเลยประเด็น
เอาแห้งๆแล้วไหมเต้แห้งตื้อไหม
โอ้ยมันจะทึกโห อาจารย์
มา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  ไม่หยัง
หลังจากกินข้าวแล้วเราจะไปสอบการตามลำห้วยได้ประเด็นนะ อ๋อซักน้ำนี่หลายนะ เอาเฮ็ด เรียบร้อยบ่
โอ้ประพันธ์เนาะ
ปลาอย่างนี้นะ
ประพันธ์
ปลาพัน
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามเกาะกู
โอ้ ปลาพันน้อยอันนี้เนาะ
มาลูกพวก
ผมไง เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ตัวพวก ลูกกบอันนี้นะ ตัวพวกตัวเห็นอุ้ยลุยงามนี่ใหญ่อีก โอ้คนนี้ ตัวพวกสองเลย เรียบอุ้ยเรียบร้อยบ่เรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้
โอ้นี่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 
ไป ตัวนึงไปใส่มาแล้ว เมื่อกี้นี่เห็นสองตัว
ตัวนี้ไง
จับได้เมื่อกี้ดิอุ้ยโย
ของ
นี่
ทางเดียวนี่ผมจะถูกนี่
ได้แล้วครัวเขา มองไปก็ได้สินะ
แล้วเนี่ยทีนี้
ทีมงานทำหากิน ลูกขวเนี่ยค่อนข้างจะหลายเนาะ
ไปใส่แล้วไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โจ้ยเรียบร้อย โอ้ยวันนี้นะ ปลาปั้นตอนนี้เนาะ เห็นไหมพี่น้องไหม โอ้โห
เอามาขึ้นแล้ว
เอ้ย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 
ว่าจะตัดเอา วะ
โหหินนะ ตัวใหญ่ใหญ่เอา หินเอ้ยเข้าไปเรียบร้อย
เรามาเลย
เอาไปวันนี้ไป
เรา
เฮ้ย มีมือแล้ว
ตอนแรก ตอน
มีมือแล้ว
ตอนมาแรกๆ ตัวนี้นะเอา หลัง
เฮ้ยไปเฮ้ย
ๆตัวนี้เนี่ย
เรียบร้อยอีกดอกเลย เอ็ดไปน้องชายนี่ต่อ
เอา
เอาของมา ซัดกระหม่อมเขาให้ ตัวนี้ เรียบร้อย โอ้โหลูกกบ พวกงานได้หลายครับนี่นี่ ถ้าขาดเลยทุกคน
นี่ไงทุกคน
ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เขายังอยู่ที่เมืองไซจำพรแขวงบริคำไซนะพี่น้อง ถือว่า เมื่อคืนนี้พวกเขานอนหนาวหนาว เพราะว่าบ่อนที่พวกเขานอนเป็นทุ่ง นาพี่น้องฉะนั้นน้ำหมอกลงมาเนี่ยเย็นเย็น ซึ่งว่าตอนเช้านี้เขาก็จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ที่ทุ่งนานี้ก่อนแล้วก็จะออกไปบ้านนะ ทุกคนถือว่าตอนเช้านี่พวกเขานี่ ได้อาหารมาจากเมื่อคืนนี้
บ่ตัวนี้สิล้างใส่บางเลยปะ
ปิ้งกระปูแล้วกันนี่
ปลาตัวนี้นะ
ล้าง
พวกที่เราได้เมื่อคืน
ล้างใส่ถ้วยกันบ่
เออ ล้างเดี๋ยวเอาลงล้างอยู่ลง
ตอนนี้มันหอยภูเขาหอยงาวแซ่บเลย
ใส่อยู่นี่ใส่ล้าง
อ้าวจี้ปูกันมาดิ ปลาเหลือกินเมื่อวานนี่เนาะ ผมแม่นเหลือจงไว้
แต่ยังอีกเดือนสามเดือน
ใส่ใส่ให้หมดแล้วจบ วังคำไปแล้ว
นี่ได้นายพรานเฮาเมื่อคืนนี้พาไปสอกพวก
หมดนะ
สองสามทีมงาน หายห่วงนะที่บ้านก็เจ้ามานำ แล้วก็เป็นปูปลาหรือว่าตัวกุ้งตัวหอยนี่ หลายหลายแถวนี้นะ เมื่อคืนแถวย่างขึ้นไปถึงภูมันบึดเดียวนี่ได้ละ
อย่าแต่อันนี้เลย
ได้อยู่
มันน้ำมันนี่มันมีสำห้องนะ
<laughs> ลูกบ้านนี้ผมมีสมองแล้วเนาะ
คอยเด้อคอยเด้อ
เอาลงเสียง
ว่า บวงไม้ปะ
ฟองน้ำดึง
ว่า
ยากครับ
ปลานี่แหละจับเมื่อคืนปลาซีไม่ปลาปลาปั้นวะ
ลงบ่ ตัน ลง นี่เฮ้ยเอานี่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 เอานี่ใส่เลยตั้งนี่ จะใส่ตีมแล้วเด้อ ใส่ตีมอะไรนะ
ก็ติ้งหาบัง
มามาเจอคอยก่อน
เนาะบางนี้เต็มแล้ว
สอกเริ่มอุดเลย เอาเบอร์ไม้มุด
เต็มเลยนะคอยมาดูเขาเฮ็ดกินเขายันยันฟ้าฟ้า ยันไฟกับผมมีตก
เดี๋ยวทุกคนเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งไปนึ่งมามันลุลงพี่เบิด กินคิวกรุ๊บอยู่โอ้ยมายกเบิ้งไหข้าววะซ่าน <laughs> มีข้าวจังเลย เป็นข้าวเจ้าแล้วนะวันนี้นะ เพราะว่าบ่อนที่เราอันใส่หึมไหเนี่ยมันลุลง มันยกเบิ่งข้าวคิดว่าคนไปวีแล้วว่าซั่น <laughs> ตกลงอยู่มหนึ่งหมดเดี๋ยวทุกคนเลยอาหารนะมื้อนี้ได้ลามปลาซิวใส่บังไหมซอกบ่ลงมาเลย <laughs> อืม
โอ้ เกือบอันนี้
ได้เรื่องได้เรื่องนี่ปิ้งกระปูครับ
เบิดละติ
โอเคนะทุกคน หลังจากที่พวกเรากินข้าวแล้วพวกเราก็จะเดินทางกลับเมื่อบ้านพี่น้องถึงว่ามื้อนี้เขาสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศในบ้านนาแจงเมืองไชยจำพรพี่น้องว่าเจ้าเฮ็ดหยังแน่เนาะในมื้อเช้า